Hello วันนี้อยู่กับน้องนิภานะคะ วันนี้นิภาจะไปสวดจ้า เอา perk สวดไปก็คือสมาธิกับตาเหี่ยว หวังว่าจะได้สวดนะ ขอให้เจอคุณผีใจดีบ้างนะ พอนิภาสวดไว ทุกคนดูมุมขวามือล่างฉัน คนเห็นไหม มันคือ perk อะไร Q Q Q หวังว่าวันนี้จะได้สวดแบบ ยั่วๆนะ ผีไล่ใครอยู่วะ ผีไล่ใครอยู่วะ ฉันจะปักพิธีแล้ว ไม่ใช่โผล่มาตรงนี้ล่ะ อะไรเขียวๆอยู่ในน้ำวะน่ะ ยาเหรอ นิภาเป็นเด็กอยากรู้อยากเห็น เดี๋ยวนิภาจะไปดูว่าอะไรคือเขียวๆ เอายันไปด้วย
น่ากลัวจังเลย
อีเบลชุดญี่ปุ่นถอยอีปิง อีปิงวิ่งมา เข้าไปด้วย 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 กลัว นิภากลัว เอาตรงนี้ทำไมไม่เปิดกัน ใครมาปิดประตูวะ
อยู่ที่ไหนนะ อยู่แถวนี้หรือเปล่า
กลัวจังเลย ด่านเนี้ยสวยนะ บรรยากาศสมจริงมากเลย E E Q เราได้ไปแล้วสองแท่น เหลือแค่ตะปูเราก็จะได้สวดแล้ว โอเค ทูบเอามันทำไมคะ งง อ๋อ พิธีหนึ่งสอง โอเค ฉันจะปักพิธีตรงนี้ ชิบหายแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ล่องหน ล่องหน เฮ้ย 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 อะไรอะ เบลนิ่งทำไมอะ เบลไม่เห็นใช่ไหม ฮะ นี่เบลนิ่ง เบลนิ่ง พี่เบลอย่ามาตีหนูนะ หนูแค่ปักพิธีแป๊บเดียวเอง ขอปักพิธีก่อน เดี๋ยวดีๆเบลก็ยืนนิ่ง ไปหรือยังวะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปสวดดีกว่า ทุกคนจุกไปเลยนะ เดี๋ยวหนูพาสวดเองค่ะ กด skill check ไม่โดนเลย อะไรอ่ะ กด skill check ไม่โดนเลย เออ โดนสักที นี่แน่ มันต้องอย่างนี้ อุ๊ย ทำไมพี่เบลยืนนิ่งวะ นี่ เฮ้ย เขาทำอะไรแปลกๆหนูสวดแล้วนะ ผีทำแปลกๆ ว้ายว้าย คืออะไรอ่ะ พี่แมว พี่แมวทำอะไรหนู พี่จะทำอะไรหนู หนูกลัวนะคะ อย่า อย่าทำน้องนิพานะ กลัว ว้าย อีดอก มันหลอกฉัน มาไหม มาไหม ถอยสิพวกมึง อย่าไปยุ่งกับผีนะ จะไปเอาอะไรกับผี ผีมันโกหก ชิบหายละ ผีไม่ให้สวดพิธีนี้ นี่ไล่ยาวไหมเนี่ย ไม่หายแล้วผีเฝ้าพิธี เอาอย่างนี้ เดี๋ยวฉันไปจุดพิธีนั้น แล้วเราก็สู้กับผีเลย หรือจุดแหละ โอเค มา แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย ของเต็มแมปเลย สวดต่อ หายไปไหนแล้วไม่รู้ นี่แน่ perfect จะบอกว่าเฝ้าวิญญาณต่อนะ เบลเล่นแปลกๆ เบลปิงเหรอ น่าจะไม่ปิง หรือว่ามาทำ quest งง อุ๊ย ปิงเจ็บแล้ว เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งเดือนที่เอานิพามาสวดแล้วได้สวด อือหือกลางแมปของเต็มเลย เอ้า ไม่ทันเหรอ ฉันไม่ได้มองเลยอะว่าติมจะเกิด โอเค ปิงออกมา ปิงออกมา อีปิงร้องอ้อยอ้อยอีดอก มานี่เดี๋ยวฉันตีเอง ปิงระวัง ไม่ไหวหายปิง เบลปิงหรือเปล่าวะ ดูดีดูดี ชิบหายแล้ว ดูชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โอ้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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเตียม อุ้ยมีการสตันอีก ขอใส่สิทธิ์สักจึ๊กหน่อยนะ เพื่ออย่าเพิ่งตายกันนะ อึ๊บ นี่แน่ ยังไม่ได้สักหมัดเลยอ่ะ เพื่อนจะตายกันอยู่แล้ว โอ้ย โดน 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 อุ้ย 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 ลงตุ่มแล้ว เชี่ย สายสิญจน์อยู่ไหนวะเมื่อกี้ อุ้ยทำไมของหมดอ่ะ เหี้ยเจ็บอ่ะ เหี้ยตีโดนเฉยเลย เจ็บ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 ไม่มียาเลย ชิบหายแล้วเขาออกกันหมดแล้ว ยาอยู่ตรงนั้น ของหมดเลยอ่ะมันมีเหมือนมันตีมีตีของแตกหรือเปล่าวะ ปิงอยู่ไหนเนี่ย ปิงเธออยู่ไหน โอ้ยสัตว์ไม่โดน ตายแน่ๆตายแน่ๆนิภาตายแน่ๆ ช่วยนิภาด้วยปิง ปิงช่วยด้วย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ปิงนิภาออกแล้วนะ เออ เออ ทีมไม่ครบผู้ชายสองคนรีบออกไปก่อนแต่ถ้าทีมครบสี่น่าจะรอดนะเนี่ย ผีก็มันเล่นแปลกๆโอ้ เอ็ม วี พี จ้า